มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วร้องให้สุดเลยแล้วก็เต็มที่พอทุกวันเนี้ยเราร้องเพลงทุกวันเลยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา
สำหรับแขกรับเชิญของพวกเราในวันนี้ค่ะ ก็คือคุณพิมยศวดี หรือว่าที่ใครหลายๆคนรู้จักกันในนามของคุณพิม The Voice นั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับเธอในบทบาทของการเป็นนักร้องบนเวที แต่ว่าจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นยังไง จะเหมือนหรือว่าต่างกับบนเวทีขนาดไหน วันนี้เราจะมาไขคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
พิมยศวดีนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่เกี่ยวกับงานออกแบบค่ะ แล้วก็เคยประกวด The Voice ซีซั่นล่าสุดนี้ค่ะ ร้องมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะชอบฟังเพลงที่แบบว่าแปลกๆเด็กเด็กรุ่นนั้นในยุคนั้นเขาจะไม่ค่อยฟังกันเราก็ชอบที่จะหาฟังอะไรเงี้ยเรามีแผ่นเพลงแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากพี่สาวแนวแบบแจ๊สโซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราฟังแล้วเฮ้ยทำไมเราชอบจังเราไม่เคยฟังไงเนาะตอนนั้นเราพอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีจังแล้วทำไมไม่เคยฟังแล้วพอฟังเราก็เลยชอบแล้วก็เสพเสพเพลงเสพดนตรีนะ
อืม อา อ๋อ อ๋อ
ตื่นเต้นทุกรอบเลยอะรอบยิ่งรอบแรกนี่แบบว่าสุดเราไม่เคยที่จะมาร้องเพลงจะต้องอ่ะโอเคตามนี้นะโอเคได้ร้องแล้วนะขึ้นไปเวลานี้ไปมันก็มันตื่นเต้นอะบอกไม่ถูกแล้วข้างหน้าก็มีโค้ชเหมือนใจมันหลุดไปที่ไหนก็ไม่รู้พอมันผ่านไปเรื่อยๆเราก็เริ่มดีใจแล้วเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไปเรื่อยๆรอบไลฟ์นี้เป็นรอบที่ชิลสุดแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นรอบที่เรามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะเขาก็
<chuckles>
เหมือนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วร้องให้สุดเลยร้องเพลงที่ชอบที่สุดแล้วก็ร้องเพลงที่คิดว่าตัวเองร้องดีที่สุดแล้วก็เต็มที่
I know what I say worst is on the moment.
เราก็จะได้เห็นว่าความคิดของแต่ละคนเขามีสิทธิเสรีภาพในด้านความคิด
อืม
คือเราจะยอมรับไม่ได้หรือเราจะเชื่ออย่างเดียวว่าเขาต้องชอบในแบบที่เราเป็นมันไม่ได้เพราะว่าคนเรามันเกิดมาคนละที่
อืม
มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมคนละอย่างแล้วเขามีความคิดเป็นของเขาอะค่ะซึ่งแล้วมันจะมีเพลงหลายๆแนวมาทำไมซึ่งไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่มันจะมีบ้างบางคนก็อาจจะบอกประมาณว่าร้องเพลงเหมือนแบบเหมือนอมอะไรอยู่อะไรเงี้ยหรื
อืม อา
อร้องเพลงไทยไม่ชัดร้องเพลงไทยไม่เพราะอะไรเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แล้วแต่คนเขาก็อาจจะฟังมันไม่เพราะจริงๆใช่ป่ะคืออาจจะไม่เพราะจริงๆด้วยแล้วเราก็ไปฟังบางทีมันก็บางครั้งมันก็สงสัยตื่นเต้นมากมันก็ไม่เพราะจริงๆนะบางอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเพลงไหนเรารู้ว่าเรามั่นใจแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันจะไม่เพราะสำหรับเขานั่นมันก็เรื่องของเขาแล้วอ่ะใช่ไหม
อืม อืม อา อาๆใช่
มันประมาณนั้นนะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันแย่ เราก็แค่บางทีมันก็มีคอมเมนต์ที่อยากให้เราปรับปรุงตรงไหนแบบว่าร้องเพลงให้มันชัดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เก็บมาเก็บเอามาเข้ามาในตัวเองแล้วก็มาฝึกว่าเอ้ยเอ้ยตรงนี้ก็ควรปรับนะอะไรที่มีประโยชน์เราก็เก็บ
อืม อื ม
เข้ามาแค่นั้นเอง
อืม ถ้าเลือกได้แค่อย่างเดียวคุณพิมจะเลือกอยู่ในบทบาท
อืม นักร้องอาจจะร้องที่แบบเราชอบเพลงที่เราชอบเลยเป็นเฉพาะกลุ่มไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือทำเพลงอะไรที่เกี่ยวกับเพลงพอทุกวันเนี้ยเราร้องเพลงทุกวันเลยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรามั้งแต่ได้ร้องที่ไหนอะไรยังไงในพื้นฐานอะไรเราไม่ติด
อา
ก็ได้ร้องก็ บอกทุกคนที่แบบว่าชอบร้องเพลงอะไรก็ได้ที่อยากทำอะไรสักอย่างรู้สึกว่าลองทำเลยลงมือมันไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปคิดก่อนว่ามันจะเป็นยังไงจบดีอย่างที่เราหวังไหมหรืออะไรก็ตามอะคือลองทำไปก่อนเพราะยังไงสิ่งที่เราชอบอะเราได้ทำมันแล้วเราจะไม่รู้สึกมาเสียใจว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราได้ทำมันคืออยากให้ทำไปเลยค่ะไปให้สุดทางแล้วมันเราจะไม่มาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยทำไมไม่มาทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก
ที่เธอเห็น ไม่ได้เป็นตัวฉัน อย่างที่ตัวฉันเป็น ยังมีความลับมากมายซ่อนเอาไว้
Click on Crazy ระเบิดการเรียนรู้ คิดนอกกรอบพัฒนาอย่างสร้างสรรค์และทันสมัยไปด้วยกัน ทุกท่านสามารถติดตามชมรายการของพวกเราได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel The Study Times นะคะ